สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ลาดพร้าว 124 นะคะ เป็นโรงงาน CARBRIGHT PRODUCTS ของเราเอง วันนี้รีวิวเป็นรถวีโก้4ประตูนะคะทำภายในสไตล์ VP ทั้งคัน ทั้งเบาะทั้งพื้น แล้วก็เพิ่มตรงข้างประตูนี้มาด้วยนะคะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูก่อนเลย อย่างข้างประตูเนี่ยค่ะ วิธีการทำของเราก็คือเป็นงานฝีมือเลย ใช้ช่างฝีมือเท่านั้น ในการทำก็คือเปลี่ยนจากผ้าเดิมเป็นหนังนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกสไตล์ VP เป็นหนังลายตะข่าย VP แบบนี้ทั้งคันเลย อันนี้ให้ดูข้างหน้าด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นรายการของเบาะ เบาะนี้จะเป็นงานสวม สวมทับไม่เสียของเดิม แต่ว่าเป็นงานเข้ารูปแล้วก็ตรงรุ่นเลย ดูแทบไม่ออกนะคะ โดยเผินๆเนี่ยจะดูแทบไม่ออกว่าเป็นชุดสวมเลย เพราะว่าเราทำงานตรงรุ่น ทีนี้เนี่ยสีลายสามารถเลือกได้ตามชอบนะคะ อันนี้ลูกค้าจัดไปดำแดงแจ๋วๆแบบนี้นะคะ สไตล์ VP แบบนี้ งานเข้ารูปกระชับแล้วก็ตรงรุ่นแบบนี้ ใส่พร้อมพื้น 6D ด้วย พื้น 6D ของทางร้านนะคะ จะหนา 13 มิลเต็มแบบนี้เลย หนานูน เย็บงานสวยปิดขึ้นหมด มีอุปกรณ์ล็อกให้ตามขอบตามมุมนะคะ ปิดให้หมดเท่าที่เราจะปิดได้ในส่วนพรมเดิม อันนี้ก็เบาะคู่หน้าก็ทำงานสวมนะคะ มีกระเป๋าหลังสามารถใส่สิ่งของใส่อะไรได้หมดนะคะ หนังเกรด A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  เลย หนา 1 มิลทุกสี คู่หน้าแบบนี้นะคะ ทรงวีโก้เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้เลย ตึงกระชับ เบาะมันทรงสวยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทำงานสวมยังไงก็สวยแน่นอนนะคะ งานสวมด้ายไนลอน ย้ำนะคะว่าเป็นด้ายไนลอนเนี่ยค่ะ ให้ดูชัดๆเลย ด้ายไนลอนแบบนี้ ใช้ทนแบบนี้ทุกคัน นี่เท้าแขนก็มีทำเพิ่มได้นะคะ แล้วก็พิเศษด้วยลูกค้าเพิ่มตัวใยนะคะคำว่าใยดักฝุ่นเนี่ยก็คือจะเป็น 7D และเสริมชั้นหน้า สามารถเสริมทั้งหน้าทั้งหลังก็ได้ หรือว่าเสริมข้างหน้าอย่างเดียวก็ได้นะคะ ก็จะคิดราคาเป็นคู่ เสริมตัวนี้เพื่อกันสิ่งสกปรกนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดง่าย กันน้ำได้เยอะกว่า กันสกปรกได้เยอะกว่า ให้ตัวด้านล่างสวยๆแบบนี้อยู่กับเรานานๆนะคะ โดยเอาตัวนี้มาลองแทนก่อน วิธีทำความสะอาดก็แค่ ปลดกระดุมตัวนี้นะคะ แล้วก็ถอดมาทำความสะอาดได้เลย สำหรับใครสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่รายละเอียดด้านหลังนี้เดี๋ยวจะแท็กไว้ให้ ก็จะมีเพจ Facebook CARBRIGHT PRODUCTS ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย เบอร์โทรหรือว่า ID Line จะเป็นเบอร์ 0917099960 นะคะ ยังไงติดต่อกันเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ